ก็คืบหน้ากรณีที่อาจารย์ออสตี่ลี่ฮวงจุ้ยถูกแจ้งความจับในคดีฉ้อโกงฮะ เริ่มจากผู้เสียหายที่เป็นอาม่าอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเนี่ยออกมาแฉนะครับว่าสูญเงินไปตั้ง หกสิบหก ล้านเนี่ยจากการไปหลงเชื่ออาจารย์ออสคนนี้นะฮะ ที่ไปดูบ้านแล้วก็มีการทักว่าจะต้องแก้นั่นแก้นี่นะครับสุดท้ายเนี่ยหลอก ค่าทำพิธีหลอกค่าซื้อวัตถุมงคลต่างๆนะครับแล้วก็เนี่ยไม่ได้สินค้าตามที่ต้องการด้วยนะครับก็มีผู้เสียหายปรากฏเพิ่มขึ้นอีกหลายต่อหลายรายจนกระทั่งเขาบอกว่าเนี่ยความเสียหายเนี่ยทะลุกว่าร้อยล้านบาท เช้าตรู่เช้ามืดวันนี้เลยฮะที่ตำรวจกองปราบเนี่ยไปจับตอนตีสี่ครึ่งนะครับ เนี่ยมีหมายจับนะครับนายธนวรรณจิรัตน์เจริญเวชหรือว่าที่เขาเรียกว่าอาจารย์ออสตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะ โดนจับนะครับ หน้าออฟฟิศอยู่ที่บริษัทตี่ลี่ฮวงจุ้ยจำกัดตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ฮะเขาบอกว่าเนี่ยเลิกดี สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะฮะก็คือ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับนี่ฮะตีสี่ครึ่งฮะตำรวจเนี่ย เห็นว่านายธนวรรณหรืออาจารย์ออสเนี่ยเดินออกมาจากสำนักงานจึงแสดงตัว เข้าจับกุมครับ นี่นะครับ พร้อมกับได้แจ้งข้อหาตามหมายจับนะครับ คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวในทำนองที่บอกว่าเนี่ย อาจารย์ออสเนี่ยหลบหนีนะฮะออกไปทางเนี่ยหนองคายแล้วก็มีข่าวบอกว่าเนี่ยไปหนีไปทางสปป.ลาวแล้วก็ ผ่านสปป.ลาวเนี่ยจะเข้าจีนอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็ มาโดนจับได้ที่ปทุมธานีนี่แหละคุณผู้ชมครับ ทีนี้ วันนี้ทางตำรวจก็มีการแถลงครับโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ก็ได้มีการแถลงพร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะนี่ฮะ โดยแถลงที่กองปราบนะครับบอกว่าเนี่ย นับตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนที่ตำรวจได้มีการเนี่ยสืบสวนสอบสวนขยายผลจนกระทั่งมีผู้เสียหายรายอื่นเพิ่มเติมรวมแล้วตอนนี้ผู้เสียหายรวมหกสิบเจ็ดรายแล้วนะครับมูลค่าความเสียหายรวมๆก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดล้านบาท ทางตำรวจจึงขออนุมัติต่อศาลออกหมายจับเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายน ในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์และฟอกเงินนะครับ ล่าสุดผู้ต้องหาโดนจับได้ก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาแต่ตำรวจก็มั่นใจในพยานหลักฐานชัดเจนนะ นี่นะ ทีนี้เนี่ยนะครับ สาเหตุที่ผู้ต้องหาเดินทางกลับมายังที่พักอาศัยเจ้าตัวไม่ได้บอกชัดเจน ทั้งนี้ตำรวจเชื่อว่าผู้ต้องหาตั้งใจจะต่อสู้คดีจึงกลับมาตั้งหลักและยืนยันว่าที่ผ่านมาทางผู้ต้องหาไม่ได้มีการประสานเพื่อขอพบเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดสำหรับทรัพย์สินที่มีการหลอกลวงจากผู้เสียหายไปนั้น ตอนนี้พบว่านะครับแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วครับ ซึ่งก็มีข้อมูลว่าเนี่ยมีการเนี่ยเอาทรัพย์สินเอาเงินที่ได้จากการหลอกลวงเนี่ยไปเล่นการพนันนะฮะซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผล เบื้องต้นพบว่า บริษัทดังกล่าวผู้ต้องหาทำคนเดียวแต่มีทีมงาน ส่วนเรื่องหลบหนีพบว่ามีผู้ที่พาไปอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนหากพบความผิดก็ต้องดำเนินคดีสำหรับรถหรู แลมโบกินี ที่มีการตรวจยึดมาก่อนหน้านี้พบว่าเป็นรถที่ผู้ต้องหาไปเช่ามาโดยจ่ายค่าเช่าต่อเดือนเดือนละหนึ่งล้านบาทโอ้โหนี่เช่าแพงนะ รถซุปเปอร์คาร์นะ แลมโบกินีเช่าเดือนละล้านนะฮะส่วนทรัพย์สินอื่นนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับเดี๋ยวลองฟัง บิ๊กก้องนะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
แล้วก็
ที่มีการแถลงในรายละเอียดของคดีครับ
ผู้เสียหายรายอื่นๆนะครับก็เราเชื่อว่าเขาอาจจะ ตั้งหลักแล้วก็ ตั้งใจอาจจะตั้งใจสู้คดีนะครับก็อันนี้ก็ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ต้องหาอันนี้เราเราเป็นเราถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับเขาจะปฏิเสธหรือจะยอมรับหรือจะสู้คดีไม่สู้คดีก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาจริงๆแล้วเราเราตามมาตั้งแต่หมายจับออกนะครับ ก็ผู้ต้องหาก็ไม่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับแล้วก็ตามไปจน จนบริเวณชายแดนแล้วกันเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยผู้ต้องหากลับมาที่บริเวณแถวแถวบ้านตัวเองซึ่งเราก็ติดตามอยู่ตลอดครับพอพอเราทราบเราก็ดำเนินการจับกุมเลยครับแต่ผู้ต้องหาใช้เงินค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเงินออกจากบัญชีเราเราเห็นอยู่ตลอดว่าไปที่ไหนอะไรยังไง นะครับ
พลตำรวจโทจิรภพยืนยันกรณีนี้แม้จะเป็นเรื่องความเชื่อแต่ส่วนของพฤติการเข้าข่ายฉ้อโกงคือมีการหลอกอ้างสรรพคุณสิ่งของต่างๆที่นำมาหลอกขายผู้เสียหายสุดท้ายเมื่อได้เงินไปแล้วก็ไม่ได้มีการนำของมาให้จริงนะฮะ ซึ่งก็มีผู้เสียหายในหลายรายอย่างที่บอกและทุกคนก็มีหลักฐานการโอนเงินที่ชัดเจนนะครับพนักงานสอบสวนก็จะมีการคัดค้านการประกันตัวแล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับยื่นฝากขังต่อศาล ในวันพรุ่งนี้นะครับสิบสองพฤศจิกายนนะครับ ทีนี้มันก็มีนอกจากกรณีของอาจารย์ออสตี่ลี่ฮวงจุ้ยเนี่ยนะฮะเขาก็โยงไปถึงพี่สาวด้วยนะครับก็คือมาดามฮวงจุ้ยหรือมาดามแหม่มณภัสวรรณนะฮะ ซึ่งก็เป็นพี่สาวของอาจารย์ออสนี่นะครับเขาบอกว่าเนี่ยก็สืบทอดศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยมาจากผู้เป็นพ่อเอ่อในฐานะที่ว่าเนี่ยเป็นทายาทรุ่นสิบห้าเหมือนกันนะครับ แต่เนี่ยตัวของมาดามแหม่มกับอาจารย์ออสนั้นคือเขาบอกว่าเนี่ยคือแยกกันแยกจากกันโดยสิ้นเชิงนะ นี่นะฮะแต่ว่าเนี่ยทางมาดามฮวงจุ้ยเนี่ยมาดามแหม่มเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากการที่ว่าน้องชายเนี่ยไปก่อเหตุนะมันก็มีความเสียหายในเรื่องชื่อเสียงนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นนะฮะ หมายความว่าเนี่ยพอน้องเนี่ยถูกดำเนินคดี มีคนออกมาแฉนะฮะ ตัวพี่สาวเองก็ไม่พ้นนะโดนพาดพิงถึงไปด้วยนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวฮะเออนี่ที่นั่งข้างๆเนี่ยนะฮะ
การแชร์คลิปที่มาดามไปตรวจบ้านลูกศิษย์มีการให้ความรู้หน้างานมีการถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเผยแพร่ความรู้นี้ได้ยินดีให้กับลูกศิษย์ทุกคน
ซ้ายของจอขวาของอาจารย์แหม่มนี่ก็ ทนายรณรงค์แก้วเพชร นี่ นั่งหน้าตรงเลยนะฮะ นั่งแถลงอยู่ด้วยกันเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องเชิญมาดามก็ได้แต่คุณเอาความรู้ตรงนี้
คุณคุณแหม่มเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันบอกว่าตัวเธอกับน้องชายเนี่ยนะฮะ
ไปปรับเปลี่ยนบ้านตัวเองก่อนเล็กๆน้อยๆ ถ้ามันส่งผลดี
มีวิสัยทัศน์มุมมองการทำงานหรือความคิดไม่ตรงกัน
แล้วคุณค่อยแก้ไขคุณค่อยเชิญมาดามณวันนั้นก็ได้ ไม่ได้ติดแต่ถ้าไม่ได้เชิญมาดามไม่ว่าเลย
ไม่ได้เกลียดกันแต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันเออนะครับ
เพราะมีลูกศิษย์หลายๆหลังทำบ้านเสร็จเรียบร้อยโดยการเอาความรู้จากที่มาดามให้ในเพจเนี้ย
ยืนยันว่าบริษัทเจริญเวชอินเตอร์บิสเนสจำกัดของเธอ
เอาไปสร้างบ้านเสร็จมาก็มากต่อมากแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับบริษัทของน้องชาย
นั่นคือสิ่งที่มาดามให้ไม่เคยขาดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ส่วนตัวเขาเนี่ยทำอะไรเนี่ยเธอไม่ทราบนะครับ นี่นะครับส่วนกรณีที่มีลูกศิษย์ออกมาโพสต์ทำนองว่าเนี่ย สั่งซื้อสิงจากเธอจ่ายเงินไปแล้ว สี่หมื่น สองปีไม่ได้รับของ ทางมาดามฮวงจุ้ยระบุบอกว่าในส่วนของเธอนั้นเธอไปตรวจบ้านให้กับลูกศิษย์จำนวนมากแต่ทุกครั้งที่มีการสั่งจองสิงก็จะเก็บไว้ให้ทันทีเมื่อลูกศิษย์พร้อมก็ทักเข้ามาแล้วเธอจะจดจัดส่งให้ทันทีแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นไม่พบมีลูกศิษย์ทักมาแต่อย่างใด ยังอยากฝากว่าให้ทักมาส่วนเหตุผลที่เธอไม่ทักหาลูกศิษย์เพราะเกรงจะเข้าใจผิดว่าเธอเนี่ยไปเสนอหรือยัดเยียดขายของทั้งนี้มีเอกสารยืนยันเกี่ยวกับการนำเข้าสิงจากประเทศจีนอย่างถูกต้องตามกฎหมายและสิงพิเศษที่สั่งทำตามแบบ ที่ออกมาเป็นสิงลักษณะเฉพาะของมาดามฮวงจุ้ย มาดามฮวงจุ้ยบอกทั้งน้ำตาบอกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบกับเธอและครอบครัวนะครับ แล้วก็บอกนะครับบอกว่าเนี่ย ที่น้องชายโดนโดนจับไปเนี่ยตัวเธอแล้วก็ครอบครัวก็เสียใจมากแต่อย่างไรก็ตามผิดก็ว่าไปตามผิด นะฮะก็ให้น้องชายเนี่ย ถูกดำเนินการตามกฎหมายไปเลยนะครับ เอาเดี๋ยวลองฟัง
หลายๆคนบอกว่ามีการลบภาพรูปสิงห์รูปน้ำจกน้ำตัวมาดามเอง
ทางพี่สาวหน่อยนะ
หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว ก็ ช็อก เหมือน เหมือนโลกทั้งใบมัน มันพังใน ในวินาทีนั้นที่ได้เห็นข่าว ครอบครัวเรา เห็นข่าวพร้อมๆกับ พี่ๆสื่อมวลชนที่ได้เห็น ครอบครัวเรา ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนเลย อ๋อ ตอนนี้ครอบครัวเสียใจมากๆกับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้น เอ่อ ยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่ต่างๆที่ผ่านมา ทางบ้านไม่ได้รับรู้เลยว่าออสไปทำอะไรมาบ้าง ตอนนี้ ทุกอย่างมันเปิดเผยหมดแล้ว ออสก็ต้องยอมรับ ความเป็นจริง ภรรยาหรือลูกเขา ไม่ต้องเป็นห่วง มาดามรับปากว่าจะดูแลให้อย่างดีที่สุด
ตัวเธอเองนะครับยืนยันบอกว่านะฮะ สิ่งของวัตถุมงคลที่เธอเนี่ยนะครับมีเนี่ยมันก็แตกต่างกับของน้องชายนะ ของเธอเนี่ยมีสิงห์มีกระจกมีน้ำเต้าแล้วก็มีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศและมีรายการการเสียภาษีครบถ้วน นำเข้าเป็นล็อตเพื่อให้คุ้มค่ากับค่าดำเนินการ สิงห์ที่เป็นหินแกรนิตเขียวก็นำเข้าจากจีนนะฮะเพราะว่าที่แกะสลักในเมืองไทยกับจีนนั้นหน้าตานั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับนี่นะครับ ส่วนกรณีที่ว่าน้องโดนจับเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะให้ข้อมูลกับทางตำรวจต่างๆเนี่ยเธอก็พร้อมให้เข้าให้ข้อมูลนะแต่ว่าตำรวจยังไม่ได้มีการเชิญหรือว่าเรียกแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ อย่างไรก็ตามฮะก็ทางครอบครัวก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ยืนยันบอกว่าเนี่ยไม่เคยได้มีการพูดคุยกับน้องชายเป็นปกติอยู่แล้วยืนยันนะฮะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปัญหาเรื่องการเงินต่างๆเนี่ยของน้องชายก็ไม่เคยมาพูดถึงนะครับ นี่นะครับ ขณะเดียวกันครับวันนี้ครับก็มีผู้เสียหายนะครับเดินทางไปที่กองปราบเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์ออสตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะฮะ นางสาววุ้นผู้เสียหายได้เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสองปีก่อนเธอได้นำสิงห์สามตัวมาวางอยู่ที่บ้าน ไปให้อาจารย์ออสนำไปปลุกเสก สิงห์ที่บ้านที่วางอยู่เนี่ยก็เอาไปให้อาจารย์ออสเนี่ยปลุกเสกเนื่องจากอาจารย์บอกว่าสิงห์ที่บ้านเนี่ยมีผีสิงโอ้โหเนี่ย หินแกะสลักนะฮะเป็นสิงห์นะอาจารย์ออสไปบอกว่าเนี่ย สิงห์ของเธอเนี่ยมีผีสิงอีกทีหนึ่งนะครับ โดยราคาสิงห์หนึ่งคู่อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วอาจารย์ได้ให้นำกิเลนของอาจารย์เนี่ยมาวางแทนสิงห์ที่ว่าโดนผีสิงนี้โดยอาจารย์เนี่ยเสนอมาที่ สี่แสน บาทนะครับ เอ่อปรากฏว่านะครับไอ้สิงห์ที่เอาไปให้อาจารย์ออสเนี่ยนะครับปลุกเสกเนี่ย ตอนหลังเนี่ยหายฮะไม่รู้อยู่ไหนฮะสามตัวนะฮะ ตอนนี้ก็ไปแจ้งความบอกว่าเนี่ยอยากจะได้สิงห์คืนนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
เงินเรียบร้อยเสร็จแล้วเขามาส่ง ลุงคนนี้ชื่อลุงเวียงมาปุ๊บมาส่งกิเลนมีคลิปวางกิเรามั่นใจสินแสคนนี้นะแล้วก็ดังแล้วเพื่อนเราก็เป็นลูกศิษย์ของพ่อเขาเขาเอาของเราไปเนี่ยคิดว่าไม่เอาไปขายเพราะว่ามันผิดสเปคผิดสเปคของตีลี่ตีลี่เนี่ยจะต้องเป็นหินจากจีนหินแกรนิตเนี่ยมันจะแกะในไทยไม่ได้คุณไปถามอะที่คุณบอกว่าวังน้ำเขียวสระบุรี ที่อะไรที่คุณไปตามเราตามหาช่างแกะมาแล้วอ่างศิลาก็ไปถามถามแม่งทุกร้านใครแกะกิเลนสิงโตที่เป็นหินแบบนี้ได้บ้างไม่มีใครทำได้ไงเราเลยตัดสินใจว่าเออสี่แสนก็สี่แสนวะตัดใจซื้อมาเพื่อนก็รู้แล้วก็เอามาตั้งเอาสิงโตเราไปแล้วเจอมือขวาของอาจารย์ออสด้วยวันที่เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยสิงโตปลุกเสกแล้วอะเราดีใจมากเลยนะแต่มึงเอาไปให้ใครอะเอาไปให้ใครอะ แล้วตอนนี้สิงโตไม่อยู่ในโกดัง อ๋อ
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับยังมีประเด็นที่ในโลกโซเชียลนะฮะมีการโยงว่าเนี่ยอาจารย์ออสตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะครับได้คบหากับดีเจนุกนิกสาวเซ็กซี่ที่เป็นทั้งนางแบบและพริตตี้ซึ่งก็มีผลงานอยู่ในวงการนะฮะซึ่งเธอก็ถูกนำไปเชื่อมโยงกับอาจารย์ออสตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะครับ เอ่อทีนี้ ตัวของดีเจนุกนิกคนนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย เป็นอดีตแฟนสาวของแป้งฝุ่นนะฮะ เป็นยูทูบเบอร์สายตลกชื่อดังนะครับแล้วก็มีผลงานด้วยกันตอนหลังก็เลิกรากับ แป้งฝุ่นแล้วก็มีข้อมูลบอกว่ามาคบหากับ อาจารย์ออสตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้เนี่ยในรายการโหนกระแสได้มีการพูดคุยกับดีเจนุกนิกซึ่งเธอก็ยอมรับบอกว่าได้รู้จักกับอาจารย์ออส ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้จากนั้นได้มีการเนี่ยชักชวนให้เธอเนี่ยไปทำงานที่บ้านของอาจารย์ออสในตำแหน่งเลขาโดยได้ค่าจ้างเนี่ยเดือนละ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นก็มีการขยับสถานะจากเลขากลายเป็นแฟนนะเอ่อซึ่งเธอก็ยอมรับบอกว่าเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าอาจารย์ออสมีพฤติกรรมเนี่ยไปหลอกลวงชาวบ้านเขานะครับแต่ที่รู้คือเนี่ยเขาชอบเล่นการพนัน จนกระทั่งมีปัญหาเรื่องการเงิน มายืมเงินหนูแล้วก็ยืมเงินคนรอบตัวครั้งละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ส่วนของหนูเนี่ยเขายืมไป สองแสน บาทนะฮะ เออส่วนเรื่องเงินเดือนเนี่ยนะฮะ ที่เขาให้หนูเนี่ยก็บางครั้งก็ช้านะฮะไม่ได้ให้ให้ล่าช้าก็มีส่วน เหตุผล ที่มีปัญหากันเนี่ยนะครับเธอบอกว่าเนี่ยเธอคบไปแล้วรู้สึกอึดอัดเนื่องจากว่าอาจารย์ออสเนี่ยบางทีก็ชอบเหวี่ยงใส่เธอนะครับเธอก็พยายามจะออกมาจากชีวิตของอาจารย์ออสเนี่ยหลายครั้งแต่ก็มีบอดี้การ์ดเขาเนี่ยมาตามรังควานสุดท้ายก็ต้องกลับไปอยู่กับเขาอีกนะฮะ จนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นนะครับ เขาก็พาหนูเนี่ยไปอยู่ที่รีสอร์ทแถวรังสิตก่อนจะหนีไปที่จังหวัดหนองคายกับลูกน้องของเขา เมื่อไปถึงรีสอร์ทแถวชายแดนที่จังหวัดหนองคายก็ไปนอนอยู่สามคืน ก่อนจะกลับมาที่ปทุมธานีเมื่อวานนี้ โดยหนูเองก็ขอร้องเขาว่าเนี่ยมีคดีความก็ไปมอบตัวกันเถอะจากนั้นหนูกับเขาก็ไปแยกย้ายกันแถวแถวห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนูก็กลับบ้านที่บางใหญ่นะฮะ ส่วนตัวเขาเนี่ยก็กลับบริษัทที่ลังที่ที่ลำลูกกาปทุมธานีแล้วก็ล่าสุดเช้านี้เนี่ยอย่างที่เห็นเป็นข่าวเนี่ยคุณผู้ชมฮะโดนตำรวจเนี่ยไปจับนะฮะ ไปจับที่คาออฟฟิศเลยนะครับที่ ปทุมธานีตอนตีสี่ครึ่งนะครับ นี่นะฮะ อ่ะเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้นะฮะเจ้าตัวก็ ปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็สู้คดีก็ว่ากันไปนะครับ